การเชื่อมต่อกล้อง Mini Yoosee รุ่น GD2 นะครับ เริ่มต้นนะครับ เสียบไฟกล้องแล้วรอกล้องทำงานนะครับ กล้อง Yoosee เมื่อพร้อมทำงานจะมีเสียงดังตุ๊ดตุ๊ดเป็นจังหวะนะครับ ก็เริ่มเชื่อมกล้องได้เลยนะครับ เอามือถือเชื่อม Wi-Fi 2.4 หรือ Wi-Fi 5G นะครับ แล้วเปิดแอป Yoosee ขึ้นมาครับ กดบวกเพิ่มอุปกรณ์ครับ เลือกเพิ่ม Hotspot ครับ ติ๊กถูกแล้วก็เลือกขั้นตอนต่อไปครับ ใส่รหัส Wi-Fi บ้านนะครับ กดรูปดวงตาและเช็ครหัส Wi-Fi ให้ถูกต้องนะครับ แล้วกดขั้นตอนต่อไปครับ เลือกไปเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องที่ขึ้นต้นด้วย GW ครับ ไปเชื่อมต่อ เสร็จแล้วหา Wi-Fi กล้องนะครับ ชื่อจะตรงกับรหัสตัวกล้องขึ้นต้นด้วย GWAP นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อเข้าไปครับ รอกล้องเชื่อมต่อไว้นะครับ เสร็จแล้วให้รักษาการเชื่อมต่อแบบไม่มี Wi-Fi ไว้นะครับ กดเชื่อมต่อเสมอ กล้องก็จะขึ้นเชื่อมต่อโดยมีอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยครับ แล้วก็สลับกลับไปที่ตัวแอป Yoosee ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็รอกล้องเชื่อมต่อครับ
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
พออุปกรณ์ออนไลน์แล้วก็เริ่มตั้งชื่อให้กล้องได้เลยครับ กดแน่นอนแล้วก็ไปคุยทีหลังครับ เข้าแค่นี้ก็ใช้กล้องได้แล้วครับ